สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้ร้านมังกรทองสแตนเลสจะพามาชมผลงานของร้านนะคะ นี่คือประตูสแตนเลสอลูมิเนียมลายไม้เกรด304แท้นะคะ ร้านเราใช้แป๊บสแตนเลสงานไทยแท้ค่ะรับประกันคุณภาพค่ะลูกค้า เลื่อนสบายมากเลยค่ะลูกค้า หลังนี้เป็น ทำตามพื้นที่นะคะ เลื่อนออกซ้ายขวาค่ะ มาชมผลงานอีกเลยค่ะ นี่คือหลังคาเมทัลชีตนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ใส่ฉนวนนะคะ เป็นแบบเมทัลชีตไม่มีฉนวนค่ะ แล้วก็ศาลาไม้เทียมนะคะ เป็นพื้นไม้เทียม ตัวนี้จะเป็นเมทัลชีต PU โฟมลายไม้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะลูกค้า เชิญชมเลยค่ะ ตัวนี้เรามีไฟให้2หลอดนะคะ พร้อมพัดลมเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะลูกค้า แล้วมาชมด้านข้างนะคะ นี่จะเป็นประตู กันสุนัขนะคะ เอาไว้เลี้ยงน้องหมาได้ค่ะ นี่ก็เกรด304 งานไทยแท้เหมือนกันค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นรั้วไม้ระแนงรอบบ้านเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวจะพาไปชมด้านนอกนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านนอกก่อนค่ะว่าเราทาสีนะคะ ด้านในเขาจะไม่ได้ทาสีค่ะ นี่ค่ะลูกค้าด้านนอกจะเป็นทาสีไม้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ มาชมด้านในนะคะของเรามีผลงานหลายอย่างเลยค่ะ จากหลังนี้นะคะ หลังนี้คือจะติดมุ้งลวดมุ้งจีบด้วยนะคะ แล้วก็มุ้งลวดทั้งหลังด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้ลูกค้าล็อกบ้านแล้วค่ะ เราเลยไม่ได้ให้ชมข้างในมาชมด้านหลังค่ะ เป็น ครัวนะคะทำครัวด้วย นี่คือประตูอลูมิเนียมนะคะ กระจกอลูมิเนียมร้านเราก็ทำนะคะ เลื่อนสบายมากเลยค่ะ กระจกเขียวใส 6 มิลนะคะหลังนี้ แล้วก็มาชมครัวค่ะ เป็นบลาครัวสวยๆเลยค่ะ แล้วก็ นี่ลูกค้าปูกระเบื้องเพิ่มนะคะ เพื่อตอนทำกับข้าวทำอะไรจะได้ไม่เปื้อนค่ะ ผลงานของทางร้านก็มีแบบนี้นะคะ ราคาย่อมเยามากเลยค่ะลูกค้า สนใจติดต่อร้านมังกรทองสแตนเลสนะคะ 0943694999 ขอบคุณมากค่ะ